สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันดรุณีมูลเกี้ยว ติ๋วค่ะ
สวัสดีครับ ผมเบสวุฒินันท์แสงอ้ายครับ เราสองคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วเขียวขาวเหลือง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ในปัจจุบันมีผู้อำนวยการไกรศรีชัยพรหมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการค่ะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ของเรา เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาของรัฐบาลค่ะ
ครับ วิทยาลัยเราตั้งอยู่ที่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ครับ ห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ไปทางทิศใต้ประมาณ 29 กิโลเมตรครับ
ค่ะ วิทยาลัยของเราเปิดสอนทั้งระดับปวช และปวส ในระดับปวช จะรับผู้จบชั้นม.3 และในระดับปวส รับผู้จบชั้นปวช และม.6 เข้าศึกษาต่อค่ะ วิทยาลัยของเราทำการเปิดสอนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 นับถึงวันนี้ก็อายุ 30 กว่าปีแล้วนะคะ ผลิตนักศึกษาออกสู่สถานประกอบการ ตลาดแรงงาน ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติมากมาย รวมทั้งเราสองคนก็เป็นผลผลิตจากที่นี่เช่นกันค่ะ
ใช่ครับ วันนี้พวกเราสองคนจะขอนำทุกท่านเยี่ยมชมวิทยาลัยของเรา มาดูกันซิว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าเกษตรสันป่าตองแห่งนี้ มีอะไรที่น่าสนใจรออยู่ครับ ครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ จัดการเรียนการสอนโดยแบ่งออกเป็นแผนกวิชาต่างๆทั้งหมด 7 แผนกวิชาเชียวนะครับ
7แผนกวิชาเลยเหรอคะ
ครับ
แสดงว่ามีสาขาให้นักศึกษาเลือกเรียนตามที่ตัวเองชอบและเหมาะสมกับตัวเองตั้งหลายแผนกวิชา แต่เอ๊ะชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่ามีแผนกวิชาหรือสาขาอะไรกันบ้างคะ
ได้เลยครับ งั้นเราไปเยี่ยมชมแต่ละแผนกวิชาพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าวิทยาลัยของเรามีแผนกวิชาที่รอรับนักศึกษาเข้ามาเรียนในสาขาวิชาอะไรกันบ้างครับ งั้นตามไปดูกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ แผนกวิชาพืชศาสตร์ นักศึกษาจะได้ทำการศึกษาด้านพืชศาสตร์ เรียนพืชผัก พืชไร่ ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ ก็ว่ากันตั้งแต่การคัดเมล็ดพันธุ์จนกระทั่งการจำหน่ายกันเลยล่ะค่ะ
ตี้เจียงใหม่ แกงฮังเลแกงแค่หางไว้ไผได้ลองต้องว่าลำแต่แต่ น้ำพริกอ่องข้าวซอยเมืองเหนือ อยากชิมต้องมาที่เจียงใหม่ ของกินล้ำล้ำมีปลาละมากมาย รับรองถูกใจ
รวมทั้งศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เป็นการนำส่วนต่างๆของพืชมาเพาะเลี้ยงเป็นต้นอ่อน และการปลูกพืชไร้ดิน หรือไฮโดรโปนิก ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินกันแล้วนะครับ อยากรู้ลึกรู้จริงมากกว่านี้ก็ต้องเข้ามาศึกษาเองนะครับ อีกทั้งนักศึกษาจะได้เรียนทั้งศาสตร์อีกหลายอย่างเกี่ยวกับพืช คือแบบว่าเรียนให้รู้จริงเรื่องพืชกันไปเลยเหรอครับ
นอกจากนี้ในสาขาพืชสวนประดับ นักศึกษาจะได้ศึกษาเรื่องการจัดสวน ดูแลและตกแต่งสวน ซึ่งทางวิทยาลัยของเราก็ผลิตนักจัดสวนออกไปหลายรุ่นแล้วนะคะ แต่ละคนก็เป็นนักจัดสวนระดับแนวหน้าไม่แพ้นักจัดสวนจากที่อื่นๆเลยล่ะค่ะ
โอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียง
แผนกวิชาต่อไปคือแผนกวิชาสัตวศาสตร์ครับ สัตว์เล็ก ไม่ใช่จิ้งหรีดหรือตั๊กแตนนะครับ บอกไว้ก่อน สัตว์เล็กก็คือการเรียนรู้เรื่องสุกร เขาบอกว่าเรื่องหมูหมู ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องเข้ามาศึกษากันเอาเอง ส่วนทางด้านสัตว์ใหญ่ก็คือโคนม โคเนื้อ และสัตว์ปีกก็จะเป็นไก่ไข่และไก่เนื้อครับ
ค่ะ นักศึกษาจะได้เรียนครบทั้งทางด้านการดูแลสัตว์ ถ้าเป็นสัตว์ปีกก็เรียนกันตั้งแต่การเพาะพันธุ์ การเลี้ยงดู โรคเกี่ยวกับสัตว์ การเก็บและคัดเกรดไข่ไก่ รวมถึงการชำแหละไก่เนื้อค่ะ
การทำคลอดสุกร การตอน การเลี้ยงดู และการชำแหละเพื่อจำหน่าย ว่ากันง่ายๆก็คือ เริ่มตั้งแต่การผสมพันธุ์ จนกระทั่งผลผลิตออกสู่ตลาดกันนั่นแหละครับ
ส่วนทางด้านโคเนื้อก็เรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงโคให้ได้เนื้อที่มีคุณภาพ ส่วนทางด้านโคนมล่ะคะเบส
หนุ่มๆได้ฟังแล้วอย่าเข้าใจผิดนะครับ ทางด้านโคนม แผนกนี้จะจับนม ขัดนม บีบนมกันทั้งเช้าทั้งเย็น นมที่ว่าเนี่ย เป็นนมของโคนะครับ ที่บีบน่ะ เป็นการรีดเพื่อเอานมไปจำหน่ายครับ
ตีบ่อสร้างขายจ้องมากมาย แวะไปน้ำพุฮ้อนเจียงใหม่ ไม้แกะสลักอยู่ที่บ้านถวายวัวลายมีเงิน
ค่ะ ใช่ว่าพวกเราจะได้เรียนทางด้านเกษตรอย่างเดียวนะคะ เรายังมีแผนกวิชาทางด้านอื่นๆด้วย ใช่หรือเปล่าคะเบส
ใช่แล้วครับ แผนกต่อไปคือ แผนกวิชาช่างกลเกษตรครับ แผนกวิชาช่างกลเกษตร เปิดสอนทางด้านงานช่างเบื้องต้น เช่น ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างก่อสร้าง ช่างเชื่อม ช่างสำรวจ รวมทั้งการฝึกขับรถแทรกเตอร์ และรถยนต์ ซึ่งทุกคนจะต้องผ่านการเรียนในวิชาชีพพื้นฐานทางด้านช่างกลเกษตรทุกคน
ค่ะ ติ๋วยังจำได้ว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆ ตอนฝึกขับรถแทรกเตอร์และขับรถยนต์ครั้งแรก แต่ก็ไม่เกินความสามารถ ติ๋วพยายามฝึกและขับเป็นในที่สุดค่ะ
ใช่แล้วครับ ทางวิทยาลัยยังจัดสวัสดิการให้กับนักศึกษา เพื่อไปสอบขอรับใบอนุญาตขับขี่ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอีกด้วยนะครับ
ข้าวซอยเมืองเหนือ อยากชิมต้องมาที่เจียงใหม่ ของกินล้ำล้ำมีปลาละมากมาย รับรองถูกใจทุก
ค่ะ แผนกวิชาต่อไปคือแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ แผนกวิชานี้จะทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืชและสัตว์ จะเป็นการสอนให้นักศึกษาได้เรียนรู้การเพิ่มมูลค่าสินค้าจากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
ต่อไปเราขอแนะนำแผนกวิชาธุรกิจเกษตร ซึ่งเราสองคนพอจบปวชเกษตรศาสตร์ ก็เรียนต่อในระดับปวส สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
แผนกวิชาธุรกิจเกษตร จะทำการเรียนการสอนในรายวิชาเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี คอมพิวเตอร์ รวมทั้งศึกษาทางด้านการจัดการธุรกิจ การวางแผนการทำธุรกิจ การจัดการฐานข้อมูลทางธุรกิจ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป และการทำธุรกิจออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ แผนกวิชาต่อไปคือแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ค่ะ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ จะทำการเรียนการสอนในรายวิชาทางด้านสามัญ เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ สังคม สุขศึกษา และวิทยาศาสตร์ ทางวิทยาลัยได้ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนให้เทียบเท่ากับโรงเรียนสายสามัญ เช่น การเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การแข่งขันทักษะการพูดในที่ชุมชน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่งนักศึกษาของเราได้รับรางวัลมาแล้วมากมายค่ะ
ถ้าไผได้มาแอวจะม่วนออกม่วนใจ คนเมืองเจียงใหม่
แผนกวิชาต่อไปคือแผนกวิชาประมงครับ แผนกวิชาประมง เป็นแผนกวิชาน้องใหม่ล่าสุด เราเพิ่งทำการเปิดการเรียนการสอนมาได้2 ปีนี้เองครับ
แผนกวิชาประมง จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการเลี้ยงปลา การวิเคราะห์คุณภาพน้ำ การผสมเทียมปลา รวมทั้งเรียนรู้ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ตีบ่อสร้างขายจ้องมากมาย แวะไปน้ำพุฮ้อนเจียงใหม่ ไม้แกะสลักอยู่ที่บ้านถวายวัวลายมีเงินสลุงขัน ตีโดยสเก็ตปลูกต้นเมียงต้นชา แล้วมาทำเจียงดาวเจียงใหม่ ผ้าสิ้นตีนจกตีแม่แจ่มงามลาย มาเร็วเข้ามามาเลือกกัน
กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีทั่วประเทศ นั่นคือกิจกรรม อกท.ค่ะ
อกท.ย่อมาจาก องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์การนี้จัดตั้งขึ้นทั้งหมด 50 แห่งทั่วประเทศ ในวิทยาลัยที่ทำการเปิดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพเกษตรครับ โดยมีนายกอกท.และคณะกรรมการร่วมดำเนินงานและจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานศึกษา ให้สอดคล้องและควบคู่กับกิจกรรมการเรียนการสอนครับ
กิจกรรม อกท.เป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักศึกษาในด้านต่างๆ ทุกๆกิจกรรมมุ่งเสริมสร้างพัฒนาให้เกิดทักษะการใช้ชีวิตในสังคม ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ ด้านความสัมพันธ์ การหารายได้ ความเป็นผู้นำ และการพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ
นอกจากนี้ กิจกรรมอกท.ยังจัดให้มีการประชุมวิชาการอกท.ทุกปี ทั้งในระดับหน่วย ระดับภาค และระดับชาติ เพื่อเป็นเวทีให้นักศึกษาที่เป็นสมาชิก ได้แสดงความสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ร่วมประชุมและเสวนาทางวิชาการ ภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาชีพ สิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาด้านการเกษตร ซึ่งทางวิทยาลัยของเราได้สนับสนุนโครงการสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งนักศึกษาของเราได้ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ออกมามากมายเชียวนะครับ
โดยเฉพาะการประชุมอกทระดับชาติ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงาน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานโล่และเข็มที่ระลึก ให้แก่เกษตรกรในอนาคตดีเด่น ศิษย์เก่าดีเด่น และทอดพระเนตรนิทรรศการทางวิชาการ ตัวดิฉันเองก็เคยได้เข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดค่ะ
กิจกรรมประจำปีที่ทุกคนรอคอย แน่นอนครับ นั่นคือกิจกรรมกีฬา อย่างที่บอกไว้ นักศึกษาเรามีความสามารถทางด้านกีฬา ได้แชมป์มามากมาย ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ว่ากิจกรรมกีฬาเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ กิจกรรมกีฬาสีภายใน ทุกๆคนจะมีความสุข สร้างความรักความสามัคคี ตามประสาพี่ๆน้องๆ รวมทั้งครูอาจารย์ พนักงาน เจ้าหน้าที่ จะเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานกันทุกคนค่ะ
สำหรับกิจกรรมกีฬาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาระดับชุมชน กีฬาเยาวชนนักเรียนนักศึกษา กีฬาอาชีวะเกม และกีฬาชาวดอย รวมทั้งกิจกรรมกีฬาระดับจังหวัด ซึ่งเราเป็นตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศเชียวนะครับ
กิจกรรมต่างๆในวันสำคัญ เช่น วันเข้าพรรษา วันแม่แห่งชาติ วันปิยมหาราช วันลอยกระทง วันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช ทางวิทยาลัยก็จัดกิจกรรมให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะคะ
ตีดอยสะเก็ด
ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่วิทยาลัยของเราได้ฝึกบุคลากรเข้าร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรม Fix It Center หรือศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ซึ่งครูทางแผนกวิชาช่างกลเกษตร และนักศึกษาที่เรียนสาขาวิชาช่างกลเกษตร ออกบริการให้กับประชาชน บริการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์ต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาสู่การปฏิบัติงานจริง
นอกจากศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนแล้ว ช่วงเทศกาลวันหยุดที่สำคัญ ทางวิทยาลัยก็ส่งบุคลากรออกบริการ อาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชน เช่น วันหยุดเทศกาลปีใหม่ วันสงกรานต์ จะออกบริการซ่อมรถ ตรวจเช็ครถ ไม่ว่าประเภทใดๆ บริการข้อมูลการท่องเที่ยว บริการกาแฟและน้ำดื่มด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นวันหยุด เราก็ออกบริการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
อยากชิมต้องมาที่เจียงใหม่ ของกินล้ำล้ำมีปลาละมากมาย รับรองถูกใจทุกท่าน
ถึงตอนนี้น้องๆบางคนอาจจะสนใจที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยของเรา แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง จะขอแนะนำยังไงดีครับ
อันดับแรกขอพูดถึงน้องๆที่จบชั้นม.3 ที่จะเข้าเรียนในระดับปวช หลักสูตร 3 ปีก่อนนะคะ น้องๆไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน มีที่พักให้กับทุกคน แยกชายแยกหญิงค่ะ น้องๆผู้ชายก็อยู่หอพักชาย น้องๆผู้หญิงก็อยู่หอพักหญิง จะมีครูดูแลในหอพักตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนเรื่องอาหารจะมีอาหารที่ถูกหลักโภชนาการทุกวัน วันละ 3 มื้อ ฟรีค่ะ
ฟรีจริงๆหรือครับ
ใช่ค่ะ เป็นโครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพของรัฐบาล ดังนั้นรัฐบาลจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายแทนคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆค่ะ ตั้งแต่สมุดปากกา อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า ทุกอย่างฟรีค่ะ อาจมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ
ขอถามหน่อยนะครับ ถ้ามีน้องๆสนใจจะมาเรียนจริงๆ เมื่อเรียนจบแล้ว นอกจากจะได้ความรู้จากวิชาชีพเกษตร น้องๆยังจะได้อะไรจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่แห่งนี้อีกครับ
ไม่ต้องรอจบหรอกค่ะ บางคนในระหว่างเรียนก็มีรายได้ บางคนถึงขนาดส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ที่บ้านเลยนะคะ เพราะนักศึกษามีโอกาสทำโครงการ ซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากวิทยาลัย จัดตั้งบริษัทขนาดย่อม เมื่อเสร็จสิ้นโครงการก็นำเงินทุนส่งคืนวิทยาลัย ส่วนกำไรก็จัดสรรไปตามส่วนที่บริษัทกำหนดค่ะ
ในระหว่างเรียนก็มีโครงการศึกษาดูงานและฝึกประสบการณ์ในต่างประเทศ ได้แก่ ประเทศเดนมาร์ก ประเทศอิสราเอล ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ นักศึกษาบางคนหลังกลับจากการฝึกประสบการณ์ในต่างประเทศ สามารถปลูกบ้านให้พ่อแม่ได้เลยนะครับ และถ้าน้องๆเรียนจบ สามารถศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยต่างๆได้ ทั้งของรัฐบาลและเอกชน เช่น มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยราชมงคล รวมถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งด้วยเช่นกันนะครับ
เป็นไงบ้างคะน้องๆ ได้เยี่ยมชมวิทยาลัยของเราไปบางส่วนแล้วนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะค่ะที่เรายังไม่ได้นำเสนอ ขอเชิญน้องๆเข้ามาศึกษาและเรียนรู้ด้วยตนเองที่วิทยาลัยของเรานะคะ
ครับ เราสองคนขอแนะนำวิทยาลัยบางส่วนแค่นี้ก่อนนะครับ หากมีใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053111392 ในวันและเวลาราชการครับ
หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์วิทยาลัยของเราก็ได้นะคะ ที่ www.cmcat.ac.th ค่ะ
แล้วพบกันที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่นะครับ
แล้วพบกันที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ